สีน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบมากทิ้งสีสวย เป๊ะกะปุ๊กช่วงแกะกล่อง หลายๆคนรู้แหละว่าฉันเป็นแฟนคลับของ Rare Beauty แล้ววันนี้เขาส่งอันนี้มาให้อ่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าพวกลิปต่างๆของแบรนด์ฝั่งฝรั่งอ่ะ มันจะมีpigment ที่แน่น จะได้ลองตัวเนี้ยเวลาเกลี่ยออกมาแล้วคือสีสวยมาก เป็นเหมือนปากจริง ปากฉ่ำคนต้องมองปากอะเดี๋ยววันนี้จะมาสวอชให้ดูว่าสีแต่ละสีของเขาคือจึ้งยังไงบ้าง สีที่ชอบนะจ๊ะวันนี้จะมาทาให้ดูก็คือสี Hope สีเนี้ยผู้ชายยังทาได้เลย เป็นสีชมพูที่มันมีความปากธรรมชาติบอกเลยว่าจึ้งมาก มันไม่ได้เป็น pigment ที่แน่น feel สายฝอขนาดนั้นนะ ถ้าจะฝอก็คือสามารถที่จะทาเป็นขอบปากอะไรเงี้ยได้ เนี่ยสีน่ารักมากเลยอะสายเกาหลีก็คือมีได้กูก็จะใช้เนี้ยเกลี่ยขอบ ชอบมากสี Affection เนี่ยดูดิสองสีนี้คือสวยมาก พูดเลยนะว่าขนาดเช็ดแบบตั้งใจเช็ดก็ยังเกาะขอบปากแบบนี้กูต้องใช้คอนซีลเลอร์กลบทุกครั้ง ใครที่ใช้ลิปรุ่นนี้เขาทิ้งสีสวย โอเคเลยอะสี Serenity สีนี้น่ารัก สีนี้ก็จะมีความชมพูน้ำตาลตุ่นๆเหมาะกับสายฝอ แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งสีแล้วกูแบบชอบที่สุดเลย รอบนี้เราต้องให้น้องโฮทำถึงเป็นสีชมพูที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นสาวผิวสองสีหรือว่าสาวผิวขาวสีนี้คือได้เลยสีน่ารักมาก จะทาเดี่ยวๆหรือว่าจะทาแล้วข้างในเพิ่ม tint ก็ได้ลิปรุ่นนี้ทิ้ง stain แน่นเวอร์แล้วทิ้ง stain ตรงสีด้วยทุกสีที่หลุดออกยังคาไว้แตกต่างกัน ไปลองนะคะ Rare Beauty ค่ะ